นายกอนุทิน ประกาศว่าเรื่องความมั่นคงเรื่องชายแดน
อืม
ให้กองทัพตัดสินใจ
ค่ะ
เต็มที่เปิดปิดด่านสร้างรั้วเป็นงานความมั่นคงชายแดน สนับสนุนกองทัพปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
พลโทบุญสินบอกว่าต้องขอบคุณนายกที่ให้ความเชื่อมั่น
อืม
แล้วไฟเขียวกองทัพในการแก้ปัญหาชายแดน
ค่ะ
นะนี่คือพลโทบุญสินพาดกลางนะแต่ว่าพื้นที่กองทัพภาคที่1เนี่ยก็จะมีประชุม RBC 24-26 กันยา
ก็คือสัปดาห์นี้
แต่ไม่ใช่ภาค2ไง
อา ค่ะ
พื้นที่ที่มีอาวุธอยู่เยอะๆเนี่ยมันพื้นที่ภาค
ภาค 2
2แล้วอันนี้กัมพูชายังไม่มีท่าทีจะประชุมเลยแล้วมันจะถอนอาวุธกี่โมง
อืม
แถมทุกวันนี้ระดมคนเข้าไปยั่วยุเข้าไป เพราะฉะนั้นกัมพูชายังไม่เห็นแสดงความจริงใจเลย นายกอนุทินวันก่อนให้สัมภาษณ์
ค่ะ
เรื่องการจะเปิดด่าน ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย
อืม ๆ
ให้กองทัพ พิจารณาเพราะว่าเป็นคนอยู่ในพื้นที่
ใช่
นะแล้วตอนขึ้นปราศัยนะบอกเลยว่า หมาไม่มีหมาตัวไหนไปเปิด อย่าว่าแต่หมาไม่เปิดเลยหนูก็ไม่เปิด
<chuckles> หนู ใช่ ดุเดือดมาก